ถ้าโรคระบาดไม่จบในปีนี้เราจะเจอ Great Depression เราเคยคิดว่าจะสำรองเงินสดไว้ใช้ยามฉุกเฉินกี่เดือนของรายได้ 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปี แต่รู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่บนโลกนี้มีเงินสดสำรองไว้ไม่ถึง 3 เดือน ในทางกลับกันพวกเขายังมีหนี้มหาศาลรออยู่ และคิดว่ามันจะหมุนไปเรื่อยๆได้ เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่บุคคล แต่ยังเกิดขึ้นกับบริษัทส่วนใหญ่ของโลกนี้ เมื่อทั้งโลกกำลังขับเคลื่อนไปด้วยหนี้ เอารายได้สิ้นเดือนนี้มาจ่ายหนี้เดือนหน้า แต่แล้วบททดสอบมนุษยชาติครั้งใหญ่ในรอบ 100 ปีก็เกิดขึ้น โคโรนาไวรัส ตัวเลขบัญชีเงินฝากธนาคารของคนไทยล่าสุดเดือนมกราคม 2563 ประเทศไทยมีบัญชีเงินฝากจำนวน 101.5 ล้านบัญชี แต่รู้ไหมว่า 87% ของบัญชีทั้งหมดมีเงินฝากไม่เกิน 50,000 บาท คำว่า 50,000 บาทนี้สำคัญ เพราะมันแปลว่าถ้าพวกเขาไม่มีรายได้ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไม่กี่เดือน และเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่ประเทศไทย แต่กำลังเกิดขึ้นกับทุกประเทศทั่วโลก ตัวเลขจำนวนผู้ว่างงานสัปดาห์ล่าสุดของสหรัฐอเมริกาพุ่งแตะ 6.6 ล้านคน เป็นจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ตั้งแต่มีการบันทึกสถิตินี้มา คำถามที่สำคัญคือธุรกิจที่หยุดชะงักทั่วโลกมันจะลากยาวไปอีกนานเท่าไหร่ Great Depression เป็นคำที่ใช้เรียกภาวะเศรษฐกิจตกต่ำที่รุนแรงในช่วงปีคศ 1930 ซึ่งในตอนนั้นกว่าที่เศรษฐกิจจะกลับมาที่จุดเดิมได้ก็ใช้เวลาหลายปี เหตุการณ์ในตอนนั้นเริ่มจากตลาดหุ้นตกแบบรุนแรงในเดือนตุลาคม 1929 คล้ายเหตุการณ์ในเดือนมีนาคมปีนี้ และในช่วง 3 ปีต่อจากนั้น GDP ทั่วโลกลดลง 15% หลังจากนั้นการว่างงานเพิ่มขึ้น ผู้คนตกงานเป็นจำนวนมาก เมื่อผู้คนตกงานจะพบกับอะไร คนตกงานจะขาดรายได้ใช้เงินเก็บที่มีอยู่ และเมื่อเงินเก็บหมด คนเหล่านั้นจะไม่มีกำลังซื้อของมาบริโภค ต้องไปขอรับสวัสดิการของรัฐ และเมื่อผู้คนเริ่มกังวลว่าเงินเก็บจะไม่พอใช้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกก็คือการเลื่อนซื้อของใหญ่ ดังนั้นนอกจากธุรกิจภาคบริการที่ได้รับผลกระทบโดยตรง สายการบิน โรงแรม ร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้า ก็ยังมีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจยานยนต์ และธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือย สำหรับบริษัทที่มีเงินสดมากไว้รองรับช่วงเวลาแบบนี้ไปได้อีกสัก1ปีก็คงไม่เป็นไร แต่สำหรับบริษัทที่ฐานะการเงินตึงๆมาตลอดเวลา สร้างหนี้ที่ระดับสูงสุดเพื่อผลกำไรสูงสุด บริษัทเหล่านี้จะพบกับอุปสรรคที่ไม่เคยเจอมาก่อน จนไม่แน่ใจว่าวิกฤตครั้งนี้หรือวิกฤตต้มยำกุ้งจะรุนแรงกว่ากัน สำหรับภาวะเศรษฐกิจที่เราจะได้เจอในลำดับถัดไปก็คือเงินเฟ้อจะติดลบ หรือในทางเศรษฐศาสตร์เรียกว่าเงินฝืด อะไรคือเงินเฟ้อติดลบ เงินเฟ้อติดลบคือราคาสินค้าบริการโดยทั่วไปในระบบเศรษฐกิจจะมีราคาที่ต่ำลง ซึ่งปัจจัยที่ช่วยดึงราคาให้ต่ำลงอยู่2ประการก็คือ 1. ต้นทุนของผู้ผลิตลดลงจากราคาน้ำมันที่ต่ำลงเป็นอย่างมาก และน้ำมันเป็นต้นทุนทุกภาคส่วนในระบบเศรษฐกิจ เมื่อต้นทุนของผู้ผลิตลดลง ผู้ขายย่อมมีช่องว่างในการลดราคาลงมาได้ 2. ดีมานด์ความต้องการสินค้าลดลงจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ผู้ซื้อน้อยลง แต่ผู้ขายมีจำนวนเท่าเดิม ก็แปลว่าจะต้องแย่งกันลดราคาเพื่อจูงใจผู้ซื้อ ดังนั้นเราจะได้เห็นโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ดูเหมือนว่าคำว่าราคาสินค้าต่ำลงหรือเงินเฟ้อติดลบจะเป็นเรื่องดีสำหรับผู้บริโภค แต่ถ้าในแง่ของการเติบโตทางเศรษฐกิจแล้ว เรื่องนี้จะไม่ค่อยดีนัก เพราะคำว่าเงินเฟ้อติดลบหมายถึงมูลค่าของเงินสดจะเพิ่มขึ้นตามเวลา สวนทางกับความเชื่อในอดีตว่ามูลค่าของเงินสดจะด้อยค่าตามเวลา ดังนั้นผู้คนจะต่างพากันถือเงินสดเลื่อนการลงทุนเลื่อนการใช้จ่าย และพอเป็นแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เศรษฐกิจก็จะวนลูปไปในทิศทางที่แย่ลง ดังนั้นดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อของผู้คนทั่วโลก ทุกวันที่ผ่านไปจะมีบุคคลและบริษัทที่อยู่ไม่ไหวมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่แพ้ตัวเลขผู้ติดเชื้อ ยิ่งปล่อยให้นานไป เศรษฐกิจก็จะดำดิ่งลงมากขึ้นเท่านั้น เรากำลังอยู่ในยุคที่คาดเดาได้ยากว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าว่าแต่ปีหน้าในเดือนข้างหน้าเรายังไม่รู้เลยว่าธุรกิจของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร เรื่องทั้งหมดกำลังเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและรวดเร็วแบบที่คาดเดาได้ยาก และกว่าจะรู้ตัวอีกที เราก็อาจอยู่ใน Great Depression เรียบร้อยแล้ว